สวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับนัท Jaruphat ครับ ก็วันนี้เหมือนเดิมมี Workflow มาฝากเหมือนเดิมนะครับ Workflow วันนี้จะเป็นลักษณะของการที่เรามีรูปนะครับ Product 1 รูป แล้วเราอยากได้รูป ad โฆษณาเนี่ยเอาไว้โพสต์ Facebook โพสต์ Instagram โพสต์ TikTok หลาย ๆ รูปพร้อม ๆ กันโดยที่มีหลากหลายรูปแบบนะครับ ก็เราจะใช้วิธีการเอารูป Product เนี้ยนะครับ รันให้ได้หลาย ๆ รูป Product ออกมานะครับ เดี๋ยวเราแวะไปดู Workflow กันก่อนนะครับ Workflow ของเรานะครับ ก็มาดูกันนะครับอันนี้เป็น Workflow ของเราที่เราจะดูกันในวันนี้นะครับ Workflow ของเราง่าย ๆ นะครับ ถ้าใครผ่าน Workflow ที่แล้วมาเนี่ยที่ตอนที่เราทำวิดีโอนะครับ ลักษณะ Workflow คล้ายกัน มีการปรับนิดหน่อยนะครับ ที่รอบนี้เนี่ยถ้าจะสังเกตเนี่ยเราจะเอารูป Product ขึ้นมา 1 รูปนะครับ แล้วก็รันเลยนะครับ ให้ได้ Workflow รัน Workflow จนจบปุ๊บ เราจะได้รูปออกมาเลย ตามจำนวนที่เราต้องการด้วย ไม่ว่าจะเป็น 5 รูป 10 รูปหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วก็อันเนี้ยจะมีกิมมิกนิดนึงก็คือว่าเราสามารถที่จะใส่ campaign ได้ เช่น1เดือน 1 2 เดือน 2 10 เดือน 10 11 เดือน 11 อะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูกันเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับ รอบนี้ผมจะพาทำตั้งแต่ตอนที่เรามีรูป Product เลยนะครับ เรามีรูป Product เลย เดี๋ยวเราไปดู Workflow กันก่อนนะครับ สมมุติว่า Workflow ของเราไม่มีอะไรเลยนะครับ Workflow ชุดแรกเนี่ยเป็นการสร้าง Image Prompt นะครับ เราก็ไป get ค่านะครับที่เราอยู่ใน Google Sheet นะครับ Google Sheet มีอะไร Google Sheet นะครับแบ่งออกเป็น 2 ชีตรอบนี้นะครับ ชีตแรกเนี่ยเป็นชีตเกี่ยวกับรายละเอียดของ Product นะครับ ชีตที่2เนี่ยเป็นรายละเอียดของรูปสำหรับการทำ ad อ่ะเดี๋ยวเรามาดูชีตแรกกันก่อนเลย ชีตแรกนะครับผมรันไปละ 2 อัน เดี๋ยวเราพาตามอันที่ 3 เลยนะครับ อันที่ 3 เนี่ยProduct นะครับ เลือก Product ขออนุญาตใช้ Product ของ Diamond Grain แล้วกันนะครับ ผมมีความประทับใจส่วนตัวเกี่ยวกับ Product นี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ ตอนระหว่างรอนะครับ ก็เลือกมา 1 อันนะครับ สมมุติผมเลือกมาสัก 1 ภาพนะครับ โอเค สมมุติเราอยากได้ Product ตัวนี้นะครับ Product ของ Diamond Grain แล้วเราก็ทำการ เดี๋ยวผมขออนุญาตเซฟรูป Product แป๊บหนึ่งนะครับ ก็สมมุติอันนี้เนาะ เราอยากได้อันนี้นะครับ Save image as นะครับ แล้วก็เป็น Diamond Grain นะครับ1โอเค .jpg นะครับ โอเค พอเราได้รูปเสร็จปุ๊บนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องเอารูปเนี่ยไปใส่ไว้ใน Google Drive นะครับของเรานะครับ ให้รูปมีมาแล้ว สมมติพอรูปมีมาแล้วเนี่ย เราก็กดแชร์นะครับ กดแชร์ตรงนี้นะครับ กดคลิกขวาแล้วก็แชร์ แล้วก็เลือกเป็นanyone นะครับ with link นะครับ เป็น viewer ก็ได้นะครับ แล้วก็ copy link มานะครับ แล้วก็เอามาใส่ในตรงนี้ product ตรงนี้นะครับ โอเค วางลงไปนะครับ เอาเมาส์ไปวางไว้ก็จะเห็นรูป product นะครับ แล้วเราก็พิมพ์ชื่อนะครับ พิมพ์ชื่อ product ก่อน product name เป็น diamond grain นะครับ เป็น diamond grain แล้วก็ทีนี้เนี่ยเราอยากจะได้product description แล้วก็ brand keynote แล้วก็อันเนี้ยเราก็ให้ ChatGPT เนี่ยช่วยคิดนะครับบอกว่าช่วยคิดหน่อย ช่วยคิด อันนี้หน่อยหน่อย product ก็คือเอา product นี้นะครับ เอา product นี้แปะลงไปนะครับเนี่ยแค่นี้นะครับ ให้เขาคิด product description มาให้ แล้วก็ brand note แล้วก็ constraint มาให้นะครับสำหรับเอาไปทำ image prompt นะครับ เดี๋ยวเราลองดูกัน อ่ะ โอเค อันนี้ปาเป็นภาษาอังกฤษเนาะ เราอยากได้เป็นภาษาไทย เพราะว่ามันจะทำงานง่ายกว่า แล้วก็บอกเขาเป็นภาษาอังกฤษสั้นๆ แบบนี้เลยนะครับ เอาง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ก็นี่นะครับ product description เป็นอันนี้นะครับ พอได้ description เสร็จแล้วก็มาใส่ตรงนี้นะครับ อ่ะ เป็น product description นะครับ ถัดมานะครับก็เป็น brand note นะครับ brand note brand note แล้วก็ใส่นะครับ แล้วก็เอามาเป็น constraint นะครับ constraint ก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับ โอเค campaign เราอยากได้อะไรไหม เราอยากได้ 11 11 mega sale สมมุติผมอยากได้แบบสำหรับเดือนหน้าเลย 10 10 เดือน 10 ก่อนดีกว่า 10 เดือน 10 นะครับ 10 เดือน 10 10 เดือน 10 เซล 10 เดือน 10 เซลเป็น campaign อยากได้สัก 5 รูปนะครับ 5 รูปหรือ 10 รูปก็ได้นะ เอาจริงๆ ก็แล้วก็เลือกเป็น9ต่อ16 เลือกเป็น nano banana นะครับ แล้วก็เลือกเป็นcreate นะครับ เซตแบบนี้เลยนะครับ add image ก็ยังไม่ได้สร้างเนาะ สร้างแบบนี้ไปก่อนนะครับ สร้างแค่ชีตแรกนี่แหละ เสร็จปุ๊บ เราก็สั่ง run ได้เลยนะครับ สั่ง run ได้เลยนะ run จนจบเลย แต่เรามาดูผลลัพธ์กันนะครับ เดี๋ยวผมเปิดหน้าที่เป็นผลลัพธ์ไว้ให้ดูนะครับ สักครู่หนึ่งเนาะ เดี๋ยวขอย่อแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นหน้า workflow เนาะ แล้วก็เอาหน้าที่เป็น output แล้วกันนะครับ เอาหน้า output มารอนะครับว่ามี output เท่าไหร่นะอันนี้ของเก่าเนาะ อันนี้ของเก่า เดี๋ยวเรามาดูกันของใหม่มีไหมนะครับ อีกอันหนึ่งเราก็จะใส่อันนี้นะครับ มาวางตรงนี้แล้วกันนะครับ ปุ๊บ แล้วเดี๋ยวเรามาดู add image ตรงนี้กันนะครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างนะครับ แล้วเราก็มารันกันเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาอธิบายกันตอนที่รันแล้วกันนะครับ อันนี้เมื่อกี้เรากำหนดไปกี่รูปเนาะ5รูปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเครดิตที่ใช้ด้วยนะครับ เครดิตที่ใช้มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเครดิตผมตอนนี้เนาะ 2.46 นะครับ 2.46 เดี๋ยวผมโน้ตไว้สักที่หนึ่งเนาะ 2.46 เดี๋ยวผมกดเครื่องเลขไว้ 2.46 นะครับ อ่ะ 2.46 ทีนี้เรามาดูว่า nano banana ของ Fal.ai เนี่ยใช้เท่าไหร่ต่อรูปนะครับ ต่อรูป ก็เราไปกดกัน เขาบอกว่าเขาจะใช้ 0.039 นะครับ ตีว่า 0.4 แล้วกันนะครับ ต่อ 1 image นะครับ เราบอกเราอยากได้สัก 5 image เนาะ เมื่อกี้ที่เราเซต ในตั้งค่าไว้นะครับ 5 ก็งั้นเดี๋ยวเราลองดูกันว่า 5 เนี่ยเราจะได้ 5 รูปไหมนะครับ แล้วเราก็ execute ได้เลยนะครับ กด จึ๊ก execute run นะครับ กระบวนการนี้มีอะไรบ้างนะครับ กระบวนการนี้เราก็จะมีเก็บค่าเมื่อกี้นะครับที่เราอ่านมานะครับ เก็บค่ามาเลยนะครับพอเก็บค่าเสร็จปุ๊บ เราก็จะทำการสร้าง prompt นะครับ สร้าง prompt มาสำหรับรูปนะครับ ทั้งหมด ตามจำนวนที่เรากำหนด เมื่อกี้เรากำหนด 5 นะครับ ถ้ากำหนด 5 เนี่ย ตรงนี้เราก็จะเห็น 5 นะครับ เราก็จะเห็น 5 prompt เนี่ยออกมานะครับ เนาะ5 prompt ออกมาตรงนี้นะครับ เป็น 5 item ละ พอ 5 item ออกมาเสร็จปุ๊บ เราก็จะทำการ loop นะครับ สร้าง นะครับ สร้าง image ไปเรื่อยๆนะครับ จนครบ 5 แล้วก็อัปโหลดเข้าไปใน Google Drive อันนี้ 2 ละนะครับ เดี๋ยวรอดูที่เหลือเลย นะครับว่าครบ 5 หรือเปล่านะครับ นี่ยังไม่มีรูปเนาะ เดี๋ยวผมให้ดูเป็นรายการนี้ นะครับ ตรงนี้มีเท่านี้อยู่นะ นะครับ มีเท่านี้อยู่ เนี่ยมาทยอยมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูรูปกันอันนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ โอเค นี่เนาะ นี่นะครับ ครบไหมนี่แล้วมาดูตรง ad เห็นไหมครับ Diamond Grains 1 2 3 4 5 เท่าจำนวนนะครับ เท่าจำนวนกับที่เรากำหนดไว้นะครับ นี่เท่ากับที่เรากำหนดไว้เลย แล้วก็รูปก็มาแล้วนะครับ ครบ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ รูปที่ได้มาเมื่อกี้ เดี๋ยวขอดูเป็นเวลาเนาะ ตอนนี้4ทุ่ม15นะครับ ก็เนี่ย4ทุ่ม15 ได้มาทั้งหมด 5 ภาพ Diamond Grains 1 2 3 4 5 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้เป็นรูปที่เขา gen ออกมานะครับ 1 นี่รูปนี้ 10 10 on sale นะครับ อันนี้เนาะเป็นรูปมุมสูง นี่เป็นรูป product แล้วก็มีเลขนะครับ campaign นะครับ แล้วก็มีรูป product เนาะ อันนี้รูปเก่าขออภัย อ่ะอันนี้มี 5 รูปนี้นะครับ ที่เราเพิ่งสร้างเมื่อกี้ คือตามจำนวนเนาะ ได้ตามจำนวนถูกสร้างมาครบตามจำนวน อันนี้ก็จะเป็น status ที่เราถูกสร้างมา อันนี้จะเป็น prompt ที่เขาสร้างกำหนดมาให้นะครับ ที่เราได้จาก AI ออกมานะครับโอเคเนาะทีนี้เรามาดูเงินที่เหลือกันบ้างนะครับ เมื่อกี้เรา 2.46 นะครับเราใช้ไปเท่าไหร่นะครับ เราใช้ไปตอนนี้เท่าไหร่เนาะเดี๋ยวกด refresh ทีหนึ่ง2.26 นะครับ อันนี้ 2.26 ลบ 2.26 นะครับใช้ไป 0.2 นะครับ หยาบๆก็คูณ 35 นะครับนะครับ คูณจุด3เนาะคูณ0จุดคูณ31นะครับ คูณ31เนาะเดี๋ยวใส่ให้ดู ก็อันนี้เมื่อกี้เราใช้ไป 0.2 นะครับ นี่ก็ใช้ไป 6 บาท โดยประมาณนะครับ คูณ 31 นะครับ6 บาท 6.2 บาท 5 รูป 6.2 บาทสำหรับภาพโฆษณาเมื่อกี้ที่เราได้มา คุ้มไหม ก็ผมว่ามันไม่แย่นะครับสำหรับการที่สร้างรูปมาไว้เป็นไอเดียนะครับสำหรับการรันต่างๆ ก็ค่อนข้างดีเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลง detail ในการ setting node กันบ้างนะครับรายละเอียดเนี่ยจริงๆเราผมเขียนไว้ให้ใน Medium นะครับเหมือนเดิม แล้วก็ Workflow ก็สามารถดูได้จาก description นะครับ แล้วก็กำลังส่ง approve เหมือนเดิมนะครับ ส่งไปที่ n8n Official Approve กำลังรอ approve อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดู workflow กันนะครับ workflow มีอะไรบ้างนะครับ workflow มีอะไรบ้างก็คือ workflow เริ่มจากอ่านค่านะครับ อ่านค่าคือเมื่อกี้เราเก็บค่ามา เราอ่านค่านะครับ เป็น get นะครับ get row in sheet นะครับชีตอะไรแล้วก็เป็นชีตของเราเนาะ แล้วก็ status ผมเลือกที่เป็น create นะครับ เป็นเลือกที่เป็น create นั่นหมายถึงว่าเราจะเอาเฉพาะกล่องที่ status มันเป็น create ถึงหยิบขึ้นมานะครับ รับขึ้นมาเสร็จนะครับ อ่านค่าเสร็จเราก็ไปดาวน์โหลดไฟล์เนาะ ดาวน์โหลดไฟล์เมื่อกี้นะครับ ลงมาในระบบนะเป็น Data ขึ้นมานะครับ ดาวน์โหลดลงมานะครับ แล้วก็ analyze นะครับ Node analyze มีไว้ทำไมนะครับ เพราะว่าเราจะมา analyze ภาพที่เราได้มาเมื่อสักครู่นี้คือภาพต้นฉบับเนาะ ภาพต้นฉบับที่เราได้อัปโหลดเข้าไปในระบบรูป image ตั้งต้นเนี่ยก็คือรูปไหนเอ่ย รูปนี้นะครับ รูปนี้เป็นรูปตั้งต้นของ Product ที่เราใส่เข้าไปนะครับ เราก็ใส่เข้าไปแล้วบรรยายนะครับ เพื่อที่เราต้องการจะได้คำบรรยายของ Product ออกมาด้วยนะครับ อันนี้คือคำบรรยาย Product ที่ออกมาจากตัว AI นะครับผมใช้ 4o mini ในการบรรยายนะครับ ได้คำบรรยายออกมาปุ๊บเนี่ย เราก็เอามาเข้า Agent นะครับ Agent นี้สั่งอะไรไปบ้างนะครับ Agent นี้ผมสั่งเอาไว้เรื่องให้สร้างนะครับimage prompt นะครับ เป็น ผู้เชี่ยวชาญด้าน Image เนาะการ Image Ad นะครับ แล้วก็เราจะสร้างรายละเอียดตามนี้นะครับ มี Product URL มี Product บาบาบา มี ratio เท่าไหร่บาบาบานะครับ ก็เอาค่ามาจากนั้นมาใส่นะครับ แล้วก็ให้ return format เป็นอะไรนะครับ เป็น JSON เนาะอะไรเงี้ยนะครับ โดยที่ System Prompt ก็มีเช่นกันนะครับ ผมใส่ทั้ง System Prompt แล้วก็ User Prompt เนาะ System Prompt บอกเลยว่าคุณเป็น Advertising Image Prompt Designer นะครับ แล้วก็ได้อะไรบ้างนะครับ ให้ออกมานะครับนี่มี goal นะครับ มี output นะครับ มี quality rule นะครับ มี template เนาะ มีตัวอย่าง target model ที่จะใช้นะครับ brand strategy มีไหม แล้วก็ JSON ที่เราต้องการมาจากประโยคที่เขาต้องอธิบายมีอะไรบ้างนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลย อันนี้ไม่ได้คิดเองนะครับ ให้ AI ช่วยคิดนะครับ เราก็บอกว่าเราอยากได้อะไรนะครับ เราก็พิมพ์ให้ AI บอก เช่น ผมอยากได้System Prompt สำหรับการสร้างรูป Image นำเพื่อให้ AI สร้าง prompt สำหรับเอาไปสร้าง Image อะไรเงี้ยนะครับ โอเค แล้วสิ่งที่ได้ก็จะมาหน้าตาแบบนี้นะครับ ตึ๊ดๆๆมาแบบนี้นะครับ เป็น schema แบบนี้เนาะแบ่งออกเป็น scene 0 scene 1นะครับ scene 2 scene 3ไล่ไปเรื่อยๆ จนครบนะครับ ครบทุก scene นะครับ เมื่อกี้เราบอกว่าให้เขาทำเท่าจำนวนนะครับทีนี้ประโยคเมื่อกี้อยู่ตรงไหนทำเท่าจำนวนก็คือตรงนี้ number of variation นะครับ ตรงนี้ผมว่าเขาทำเท่าจำนวนตรงนี้นะครับ เป็น 3 หรือเป็นอะไรก็ว่าไปนะครับ ตรงนี้ทำเสร็จนะครับ ก็เอามา split นะครับ เขาก็จะมา split เป็น scene 1 scene 2 scene 3 scene 4 scene 5จริงๆเอามาจากวิดีโอมาเลยใช้คำว่า scene นะครับ จริงๆเป็น image 1 2 3 4 นะครับ ตรงนี้ แล้วก็เอามาใส่นะครับ เอามาอัปเดตใส่ ก็คือ Diamond Grain 1 เอา prompt ใส่ลงไปนะครับ Product นี้ใส่ในไหนนะครับ ใส่ไปใน Google Sheet แต่อีกชีตหนึ่งนะครับ อีกชีตหนึ่งเป็นชีตที่เรา add image ก็คือตัวนี้นะครับ แล้วเอา prompt เนี่ยใส่ลงไปนะครับ เพื่อแยกกันเนาะเนี่ยเอามาใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไปก็จะมี scene reference มีอะไรบ้างนะครับ scene reference ก็คือชื่อ underscore scene เนาะ product name นะครับ ก็เอา product name มาใส่เพื่อให้รู้ว่าเป็น product อะไรนะครับ แล้วก็ prompt นะครับ prompt ก็คือเราก็เอามาจากตัวที่ทางAI gen มาให้แล้วก็ split ออกมาแยกกันนะครับ ออกมาเป็น 5 item นะครับ เราเรียก 5 item พอได้ 5 item เสร็จเราก็เอา item เนี้ยมาจัด format นิดหน่อยนะครับ ให้มันอยู่ใน format ที่เราเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ก็คือเราเอา format เนี้ยนะครับมาจัด format โดยที่เราใช้โมเดล nano banana นะครับ ที่เป็น image edit นะครับ ถ้า Fal.ai เขาใช้ image edit แล้วก็ image ใส่เข้าไปนะครับ เอา image ตั้งต้นใส่เข้าไปเพื่อ reference พร้อมด้วย prompt นะครับ ถ้าวันหนึ่งนะครับเราต้องไปเจอ image มันเปลี่ยนไปโมเดลมันเปลี่ยนไป ถ้าวันหนึ่งโมเดลมันเปลี่ยนไปนะครับ เราจะดูยังไงบ้างว่า <coughs> โมเดลตัวใหม่เราใช้เนี่ยเราใช้อะไรนะครับ เรามาดูตรงนี้นะครับ เราเลือก curl ตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าเราใช้อะไรบ้างนะครับ ใช้ header authent นะครับ authent แบบไหนนะครับ แล้วก็เราต้องส่ง prompt ไปนะครับ ส่ง image URL ไปนะครับ ส่งจำนวนไปนะครับ อันนี้เราใช้เป็นจำนวนเป็น 1 แล้ววน loop ข้างนอกเอานะครับ ก็ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มี product นะครับ แล้วก็มีแล้วเราส่งเข้า call นี่ตัวนี้ 5 อันนะครับ เราก็ส่งไปนะเมื่อกี้เราใช้เป็น nano banana นะครับ มันก็จะดึงค่า nano banana มาตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ใส่ credential เป็น header นะครับ header authent นะครับ แล้วก็ใส่ prompt ก็คือเอาจากที่เราได้มาใส่ไปตรงนี้นะครับ เป็น expression ใส่ image URL ก็คืออันที่เราเป็น image ตั้งต้นนะครับ เป็นรูป product เราก็จะเอารูป product นั่นนะวนจนครบ 5 อันนะครับ เพราะเราได้รูป เรามีรูป product แค่รูปเดียวเนาะ เราใช้คอนเซปต์รูป product รูปเดียวแล้ว gen ออกมาหลาย ๆ อันนะครับ แล้วเราก็เซตค่าตามที่โมเดลเขาต้องการนะครับ number image output format นะครับ แล้วก็อยู่ในนี้อยู่แล้วนะครับ โอเค พอได้มาเสร็จปุ๊บเราก็จะได้มา 5 รูปอยู่ในคิวนะครับ แล้วเราก็ทำงาน get image status ว่า complete หรือยังนะครับ ถ้า complete แล้วก็โอเคนะครับ แล้วก็ complete แล้วเสร็จก็เริ่มรันนะครับ จนครบมาแล้ว แล้วก็ไป get รูปมาตึกๆนะครับ ออกมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ request รูปออกมาจนครบนะครับ มันอาจอันนี้จะมี 2 รอบเนาะ สังเกตจะมีชุด1นะครับ ชุด 1 มา 2 รูป ชุดที่ 2 มาอีก 2 3 รูปนะครับ จนครบ สามารถดูได้ตรงนี้เหมือนกันนะครับอ่ะอันนี้นี่ก็จะเห็นรูปที่1นะครับ รูปที่2นะครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็จะเป็นรูปที่ 3 รูปที่ 4 แล้วก็รูปที่ 5 ก็จะครบตามจำนวนที่เราขอไปนะครับ เสร็จปุ๊บได้รูปมาเสร็จเราทำอะไรต่อ เราเอารูปไปอัปโหลดเข้าไปในโฟลเดอร์ที่เรากำหนดนะครับ อันนี้ผมเก็บไว้ใน output image นะครับ ก็ใส่ไปได้นะครับ บางคนก็อาจจะเป็น output image slash ชื่อนะครับ ก็ได้เช่นกัน อันนี้ผมทำง่ายๆแล้วกันเนาะ ถ้าชื่อก็เราก็ใส่ output image slash expression แบบนี้ก็ได้นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับเอาพลาดเลยนะครับอ่ะโอเค output image นะครับ ประมาณนี้อ่ะแล้วก็อัปเดต status เข้าไปนะครับว่าโอเค Diamond Grains 1 complete แล้วนะครับ แล้วเอา URL output ที่ได้มาเนี่ยใส่ลงไป ก็จะอยู่ในตรงนี้นะครับ เอา URL ที่ได้ใส่ลงไปประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ การทำงานก็จะแค่นี้เองนะครับ เราก็ลองดูว่าสำหรับ อันนี้ทำไมเราถึงต้องมา รันง่ายๆแบบนี้นะครับ จริงๆมันได้มากกว่า 5 เนาะอยากทำ10 รูป 20 รูป แล้วก็ลองรันดูแล้วกันนะครับ อันนี้ผมทำให้ดู 5 รูปนะครับ เพราะว่าให้ดูเป็นไอเดียนะครับ ผมลองแล้วมันก็น่าจะได้อีกหลายรูปนะครับ ทีนี้ เล่าย้อนนิดนึงว่าทำไมมันต้องเป็น Diamond Grains เนาะ ผมเคยไปทำค่ายนะครับ เมื่อสัก10 กว่าปีที่แล้ว ตอนนั้น Diamond Grains ยังไม่เป็น Diamond Grains ที่ทุกคนรู้จักในวันนี้ ก็คือเป็น Diamond Grains นี่แหละ แต่ว่ามันอาจจะยังไม่ดัง เราไปขอสปอนเซอร์เขา เขาก็ใจดีเนาะ เราไปสอนภาษาอังกฤษกับเด็กที่ ในกรุงเทพนี่แหละนะครับ แต่อยู่ชานเมืองนิดนึง เขาก็สนับสนุนเป็น product อันเนี้ยเป็น product Diamond Grains นี่แหละมานะครับ ให้ไปแจกเด็กๆ ซึ่งเยอะมากนะครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่าเขาค่อนข้างใจดี ผมไม่รู้จักเจ้าของการส่วนตัวเนาะ แต่ผมรู้สึกว่าเราไป ขอสนับสนุนแล้วเขาก็ให้มาอย่างเต็มใจเนาะ ให้มาเยอะด้วยนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าแบบ ประทับใจนะครับ ขอบคุณ ก็ทุกวันนี้แต่ผมไม่ค่อยได้กินบ่อยเนาะ แต่ว่าก็ยังรู้สึกเจอแล้วก็รู้สึก ขอบคุณที่พูดเพราะว่าวันก่อนมันขึ้นรูปใน Facebook ตอนที่ไป ทำค่ายกับแฟนนะครับ กับภรรยา ตอนนั้นยังเป็นแฟนกันอยู่ แล้วก็เลยมีสปอนเซอร์ที่เป็น Diamond Grains ก็เลยนึกถึงขึ้นมา ก็เลยเอามาทำนะครับ ประมาณนี้นะครับ เล่าย้อนไปนิดนึง รายละเอียดนะครับสำหรับ Workflow ก็สามารถมาดูได้นะครับ ในนี้นะครับ Workflow อยู่ใน คอมเมนต์นะครับ อยู่ใน description ก็สามารถไปดาวน์โหลดไปใช้ก่อนได้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดได้เป็น Official แล้วผมก็จะเอาลิงก์ Official มาแปะเหมือนเดิมนะครับ เนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากที่อยู่กันถึงตรงนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วย จะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ